ภรรยายืนแข็งทื่อกำมือแน่นอยู่ที่สีข้างขณะที่สามีสบตาเธอด้วยความสงบการเย็นชาที่เขาแสดงให้เห็นในเช้าวันนั้นสะท้อนกลับคำพูดที่รุนแรงทุกคำที่เธอเคยใช้กับพ่อแม่ของเขาความทรงจำหลั่งไหลเข้ามามือที่สั่นเทาของแม่ในครัวคำขอที่เงียบๆของพ่อวิธีที่พวกเขาเคยหัวเราะด้วยกันใต้ต้นกล้วยความละอายเผาผลาญในอกของเธอเธอโพล่งคำขอโทษออกมาเสียงสั่นเครือถามว่าทำไมเขาถึงเหินห่างไปเขาตอบอย่างเรียบง่ายว่ามันเป็นกรรมคุณไม่เคารพพ่อแม่ของผมแล้วทำไมผมถึงต้องเคารพพ่อแม่ของคุณล่ะคำพูดเห ล่านั้นตกลงมาเหมือนฝนเธอตระหนักว่าเธอได้หว่านความเจ็บปวดและเก็บเกี่ยวเสียงสะท้อนของมัน น้ำตาไหลออกมาและเธอคุกเข่าลงต่อหน้าแม่ของสามีอ้อนวอนขอการให้อภัยพ่อแม่สามีที่ประหลาดใจและระวังตัวในตอนแรกสัมผัสได้ถึงความจริงใจในน้ำเสียงของเธอเธอเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มต้นด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆเตรียมสุปให้พ่อของสามีพับผ้าคลุมไหล่ให้แม่ของสามีฟังเมื่อพวกเขาพูดชาวบ้านสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อนบ้านที่เคยกระซิบกระซาบตอนนี้ยิ้มให้สามีมองดูเธอด้วยความภูมิใจอย่างเงียบๆและช่วยให้เส้นทางของเธอ ง่ายขึ้นชี้แนะเธอแทนการลงโทษตลอดหลายสัปดาห์บ้านก็อบอุ่นขึ้นอีกครั้งเรื่องราวเก่าๆกลับมาในยามเย็นและเสียงหัวเราะดังแทรกผ่านมื้ออาหารครอบครัวได้เรียนรู้ความจริงง่ายๆเกี่ยวกับความเคารพการตอบแทนและความถ่อมตนในที่สุดภรรยาก็ขอบคุณเขาที่เปิดตาของเธอและพวกเขาก็สร้างความไว้วางใจขึ้นใหม่ด้วยกันพวกเขาอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและรู้สึกขอบคุณถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ก็กดติดตามช่องได้เลยครับ